เมื่อวานนี้นะคะที่มีการฉีดวัคซีนก็มีปัญหาให้พบเห็นเหมือนกัน อย่างบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปลงทะเบียนในแอปพลิเคชันหมอพร้อมแล้ว ในแอปเนี่ยยืนยันบอกว่าให้มาฉีดที่นี่เวลานี้นะคะ แต่พอไปที่ฉีดวัคซีนกลับไม่มีข้อมูลของตัวเองค่ะคุณผู้ชม พาคุณผู้ชมไปดูที่เพจ Facebook หมอแลบแพนด้าค่ะได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่แฟนเพจเข้ามาปรึกษาปัญหาว่า มีการนัดหมายวันเวลาและสถานที่ที่ฉีดวัคซีนแล้ว แต่พอไปถึงจุดบริการกลับไม่มีรายชื่อทำเอาเสียความรู้สึกไปตามๆกัน โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะคะที่เตรียมพร้อมร่างกายเพื่อรับวัคซีนแล้วก็ค่อนข้างลำบากในการ เดินทาง มีผู้แสดงความคิดเห็นในโพสต์นี้นะคะกว่า 2,700 ข้อความ หลายคนเจอกับเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันเลยค่ะ ขณะที่ผู้แสดงความคิดเห็นจำนวนหนึ่งไม่อยากให้ต่อว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ที่ประจำจุดการฉีดวัคซีนนะคะ เพราะมองว่าเป็นความผิดพลาดของระบบ และการจัดสรรวัคซีนของรัฐบาลเอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและหลายจังหวัดนะคะ อย่างที่ขอนแก่นก็เกิดขึ้นเหมือนกัน บางคนเนี่ยถูกเลื่อนวันแล้วก็เปลี่ยนสถานที่ฉีดด้วยทำให้ต้องเดินทางไปสอบถามข้อมูลตามสถานที่ที่โรงพยาบาลที่ไปตั้งจุดให้บริการ อย่างคุณป้าท่านนี้ค่ะ เดินทางมาพร้อมกับเพื่อน เพื่อติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่บริเวณจุดตรวจสอบสิทธิ์ กรณีถูกเลื่อนสิทธิ์ที่ศูนย์ประชุม และแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่น หลังจากได้รับข้อมูลจากแอปพลิเคชันหมอพร้อม ให้เข้ารับการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลขอนแก่นวันที่ 13 กรกฎาคม โดยคุณป้ายืนยันนะคะว่าลงทะเบียนรับวัคซีนที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์เอาไว้ และตามกำหนดเดิมได้รับการนัดหมายให้เข้ารับวัคซีนแอสตราเซเนกาในวันที่ 8 มิถุนายนทำให้เกิดความสับสนค่ะ
คนไข้อยู่นั่น เราก็ไปแจ้งทางโน้น แล้วก็พอดีมาอีกสักระยะหนึ่งก็มีกันว่าเลื่อน แล้วก็โอนชื่อเราไปโรงพยาบาลศูนย์ด้วยนะ เราก็เลยงงๆว่าเอ้า
อ๋อคือไม่ได้มีการแจ้ง
ทำไม อ๋อ
แต่เราได้ยิน ที่เขาประกาศท่าน
ใน ทีวี
รัฐมนตรีที่ประกาศว่า ถ้าใครลงหมอพร้อมแล้วจะไม่เลื่อนไงคะ เราก็เลยมาถามดูเราก็ไม่อยากรอนาน
สรุปแสดงว่าปัญหาที่ประชาชนสะท้อนออกมามีอยู่ด้วยกันหลักๆ 2 รูปแบบก็คือ
ค่ะ
1 ลงทะเบียนกับหมอพร้อมไปแล้วแต่พอไปถึงจุดฉีดไปในเช้าวันเมื่อวานเนี้ยวันที่
อืม ค่ะ
7 ปรากฏว่าไม่มีชื่อก็ต้องผิดหวังกลับบ้านไปเพราะว่าเขาฉีดให้กับคนที่ลงทะเบียนเท่านั้นไม่รับ
อ๋อ ค่ะ
walk in ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ปัญหาที่ 2 ก็คือลงทะเบียนไปปุ๊บจะไปฉีดแต่อยู่ดีๆกำลังจะออกจากบ้านแล้วเปิดหมอพร้อมขึ้นมาอ้าวโดนเลื่อนแล้วโดนเลื่อนไม่ใช่แค่วันโดนเลื่อนที่ด้วย
อ๋อ ค่ะ อืม
ลงที่กรุงเทพโดนให้ไปฉีดที่สกลนคร
ค่ะ
ลงที่นนทบุรีให้ไปฉีดที่แม่ฮ่องสอนใครจะไปทันนะฮะ
อ๋อ ค่ะนั่นแหละค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะบอกว่าปัญหาเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่เดียวที่คนเดียว เช่นเดียวกับคุณลุงบุญเลิศนะคะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าให้ลูกลงทะเบียนรับวัคซีนผ่านระบบหมอพร้อมแต่กลับไม่พบชื่อเข้ารับการฉีดจึงเดินทางเข้าตรวจสอบโดยพบว่าคุณลุงได้ลงทะเบียนจริงแต่กรอกข้อมูลไม่ครบทำให้ไม่มีรายชื่อรับวัคซีนเลยต้องเลื่อนไปฉีดวันที่3สิงหาคมแทนนะคะโหก็ยาวเลยนะหลายเดือนเลยนะคะคุณผู้ชมแบบนี้
ลูกลงทะเบียนไม่ครบ
ค่ะ
อันนี้โทษระบบได้ไหม
ครับอันนี้ต้องโทษ
ก็ต้อง
โทษ
คนลงด้วย
บอกต้องกลับไปดูที่เราด้วยนะ
ลูกนะ
ครับ
คุณผู้ชมอีกที่หนึ่งนะคะที่อำเภอสังขละบุรีค่ะจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวานนี้ก็เป็นวันแรกของการฉีดวัคซีนได้รับจัดสรรวัคซีนมาเพียง10โดสเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมฟังถูกนะ10โดสนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะฉีดให้กับพี่น้องประชาชนที่มีการลงทะเบียนผ่านแอปหมอพร้อมที่นั่นคือกรณีนี้ค่ะนายแพทย์กฤษดาผู้อำนวยการโรงพยาบาลสังขละบุรีเขาก็บอกว่าสาเหตุน่าจะเป็นเพราะว่าประชาชนในพื้นที่ยังไม่มีความพร้อมเรื่องการลงทะเบียนวัคซีนในระบบหมอพร้อมก็เลยได้จำนวนเท่านี้แหละแค่10โดสแบบนี้นะคะ
ครับ10 โดสนี่10 คนใช่ไหม
10 โดสหรือ10 ขวด
10โดส
10 โดสนี่ขวดเดียวนะ
10 โดสก็ 10 คนอ่ะ
เขาพูดว่า 10 โดส
10 โดสก็ 10 คน
ค่ะเนี่ยคุณผู้ชมอีกที่หนึ่งที่จะพาคุณผู้ชมไปดูกันนะคะที่โรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่นอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเมื่อวานนี้มีผู้ลงทะเบียน130คนแต่วัคซีนที่ได้รับมามีเพียง70โดสเท่านั้นทำให้ผู้มาลงทะเบียนจำนวนมากเนี่ยไม่ได้รับวัคซีนนะคะบางคนไม่ได้รับวัคซีนก็โอ้โหก็รู้สึกแบบเสียใจอ่ะอุตส่าห์ตั้งใจแล้วอ่ะเตรียมร่างกายมาแล้วนอนก็พอแล้วอ้าวทำไมไม่ได้รับวัคซีนนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะที่โรงพยาบาลอ่างทองเกิดปัญหาเล็กน้อยเมื่อเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดบางคนเนี่ยซึ่งลงทะเบียนผ่านเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลและมีการโทรศัพท์นัดหมายให้มาฉีดวัคซีนแต่กลับไม่มีรายชื่อคือกรณีแบบนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเกิดขึ้นกับหลายคนมากๆลงทะเบียนไปแล้วแต่ว่าไม่มีชื่อของตัวเองลงไปในระบบ คุณผู้ชมก็
ตอนโทรศัพท์เข้ามาเพื่อยืนยันการรับวัคซีนเนี่ยตอนนั้นวัคซีนยังมาไม่ถึง
ค่ะ
ครับ
แต่ยืนยันว่าคุณได้ลงทะเบียนในวันนี้เวลานี้แต่พอวัคซีนมาถึงตามจำนวนแล้วมันไม่ครบ
ค่ะ
แต่อาจจะลืมโทรไปบอกว่างั้นไม่มีสิทธิ์แล้วนะ
ค่ะ
ครับ
ค่อยเลื่อนไปวันหลังเนี่ยนะครับเขาเลยบอกว่าการใช้แอปพลิเคชันในยุคนี้มันช่วยกระจายข่าวสารโดยเฉพาะข่าวสารที่มีความสำคัญแบบนี้ได้รวดเร็วและเข้าถึงทุกคนได้และการลงทะเบียนเนี่ยถ้าลงทะเบียนทางโทรศัพท์คิวของการลงแต่ละคนอาจจะไล่เลี่ยงกันแล้วก็จัดลำดับไม่ถูกต้อง
ค่ะ
แต่ถ้าลงทะเบียนในระบบ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือว่าระบบอินเทอร์เน็ตก็ตามเนี่ยมันมีไทม์ไลน์กำหนดไว้มันก็ทำให้ความสับสนตรงนี้มันน้อยลงนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ครับอันนี้สอดคล้อง
เพราะฉะนั้นตอนนี้ในยุคที่เรากำลังเปลี่ยนถ่ายมีคนบางกลุ่มเข้าไม่ถึงคนบางกลุ่มเข้าถึงมันก็เลยจัดกันยากสักเล็กน้อยครับ